โอเค เดี๋ยวเรามาลอง7ครึ่งกัน นะทุกคนนะ
จะมี
มีแต่ traction นะที่เป็นโหมดอ๋อ
traction ใช่ครับผม มี traction ระดับ 1 2 3 4 แค่นั้น
โอเคครับ ไป พร้อมไหม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทรง naked นะทุกคน เมื่อกี้เราขับ touring อะดูเสียงเครื่องดิ ตอนนี้มันจะเป็น4สูบนะ โอเค คนน่าจะคนอารมณ์คนละอารมณ์กับตัว V-Strom 650 เนาะ คนละอารมณ์กัน มันคล้ายๆกับนั่งนินจาป่ะ ใช่ไหม คล้ายๆกันใช่ไหม ไปทุกคน เราไป test นี้เพิ่งครั้งแรกนะ คือเป็นความฝันนะ คันนี้ยิง ออกแบบออกตัวเปิดตัวกี่ปีแล้วอ่ะ 4-5 ปีแล้วมั้ง แบบผมชอบมากเลยอ่ะ ไป โอ้ มันก็จะเป็น อ๋อ โน้มมันจะโน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยนะทุกคน โอ้โห มันก็พุ่งอยู่นะ <laughs> มันก็พุ่งอยู่นะ ไปทุกคน โอเค ผมจับอารมณ์ได้แล้ว ผมจับอารมณ์ได้แล้ว มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก็คือตัวเนี้ย มันเป็นสไตล์ naked ใช่ไหม แต่ว่ามันจะโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็แฮนด์เนี่ย มันจะกางออกใช่ไหม มันจะผลักเข้าหาเรา แล้วเราเหมือนจะก้มๆเหมือนท่าแบบขับสปอร์ตอ่ะ แต่ว่ามันไม่ก้มมากไง มันต้องโน้มตัวไปนิดนึง ก็ตัวนี้นะเป็น GSX นะ S750 นะ เป็น4สูบนะทุกคน ของ Suzuki นะครับ 4สูบเรียงนะ เครื่องจะเสียงหวานๆนะ ถ้ายิ่งได้เปลี่ยนท่อเนี่ย หวานเจี๊ยบทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีพวกโหมดปรับอะไรมากมายนะ จะมีปรับแค่ traction control นะทุกคน จอก็จะเป็นแบบนี้เลย จอ LCD นะ ไม่ได้สีนะ เป็นจอ LCD ธรรมดานะ ขาวดำ รอบ redline เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 11,500 รอบนะ เท่าที่ดูในจอเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตรากินน้ำมันดูสิ เป็นไง อยู่ไหนวะ นี่อัตรากินน้ำมันเดี๋ยวเราลองดูนะว่า บริโภคไปเยอะไหม16 โลลิตรเลยเหรอ ไปเดี๋ยวลองดู มันเป็น4สูบไง แต่ว่าถ้าเป็นทรง touring อ่ะเวลาเราเอาขับแถวบ้านอ่ะมันจะลำบากนิดนึงเพราะมันเป็นรถใหญ่รถสูงแต่ว่าถ้าเป็นตัว naked เนี่ย เวลาเราขับแถวบ้านอ่ะมันเอาออกสะดวกกว่าเพราะว่ามันไม่ใหญ่นะ ไปครับผม จะไปเสยรถเขาไหมเนี่ย โอ้โหดึงนะ ดึงนะ โอ้ปะทะลมแบบเนี้ยโหยชอบ feel นี้ โอ้ย touring เนี่ย touring มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราขับเนี่ยลมอ่ะมันจะไม่ปะทะตัวเรานะเวลาเราขับ กลางแดดอ่ะมันจะร้อนแต่ว่าถ้าเป็นพวก naked พวกสปอร์ตอ่ะลมมันจะเข้าหาตัวเรานะมันทำให้ความร้อนที่ตัวเราเนี่ย มันสบายมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ โอเค ไป มันได้อารมณ์สี่สูบจริงๆทุกคน มันได้อารมณ์สี่สูบจริงๆอันนี้ยอมรับเลย โอ้โห โอ้ยมันน่ะ ดูดิดูเสียงดิ <laughs> <laughs> ก็ มันดิบเลยอ่ะดิบเลย มันไม่ช้านะเกียร์หนึ่งเนี่ยบิดแล้วพุ่งเลยมันไม่ช้านะทุกคนผมว่ามันแรงอ่ะ อารมณ์มันแรงมาก นะ ฉายาคนดีขี่ฮอนด้าคนบ้าขี่ซูนี่ใช่จริงๆนะทุกคนผมว่าใช่เลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ เร้าใจมาก ดูดิ โอ้โห โอ้มันน่ะ มันจัด มันจัดเลย ดูเสียงดิทุกคน โอ้โห สี่สูบที่แท้ทรู ความมันบังเกิดอะขี่ตัวเนี้ยจริง โอ้โห เครื่องก็ ไม่ร้อนนะ มันไม่ค่อยรู้สึกอุ่นเท่าไหร่แค่มันมีไอนิดเดียวนิดเดียวมากๆนิดเดียวจริงๆคือมันไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย เอาว่ะ ดูฝาถังนะ นี่อย่างนี้ สีแดง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไร แต่ว่ามันเป็นปีเก่าแล้วนะ ตัวนี้มันเป็นตัว test นะ ของศูนย์ Suzuki Hatyai นะครับ ทุกคน Suzuki Bigbike Hatyai นะครับ ทุกคน สีสวยอ่ะ สีแดงมันฉ่ำดี ประมาณนี้ โอ้ ฟ้าเริ่มครึมๆแล้ว โอเค โอ้โห เร้าใจมาก เอาจริง แต่เสียดายไฟนะ มันควรจะเป็นหลอด LED ได้แล้วนะ ควรใส่หลอด LED ให้แล้วนะในยุคปัจจุบันเนี้ย ขนาดตัวใหม่ตัวปีล่าสุดก็ยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่หลอดไส้ <laughs> ดูเสียงดิ แรง <laughs> ได้ยินเสียงเครื่องก็แรงแล้ว อย่างที่ผมบอกแหละ มันควรจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆกว่านี้อ่ะ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนโมเดลแล้ววะ ไม่แน่ไม่แน่ เร็วๆนี้อาจจะเปลี่ยนโมเดลแล้วมั้ง แต่มันได้ความดิบความเถื่อนนะ ความเถื่อนความบ้า ซัว ยิ่งตัวนี้นะ โอ้โห เอาไปเลยนะ เต็ม10อ่ะ คะแนนเต็ม10ให้100อ่ะ <laughs> โอ้โห สุดๆจริง อะไรอ่ะ พูดอะไรกัน ความร้อน เรามาดูความร้อน นี่ขนาดเราขับในเมืองแต่ว่า แดดไม่ลงไง ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตอนเนี้ย 3 ขีด ความร้อนประมาณนี้ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะว่ากินกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะ แต่เห็นในจอเนี่ย 16 นะ เมื่อกี้มันขึ้น 16 ในด้านไหนแล้ววะ ในจอมันขึ้น 16 เนี่ย 15 16 เริ่มอุ่นๆนิดนึงนะ เครื่องเริ่มอุ่นๆนิดนึง โอเคไป แต่พอรถออกไปเนี่ยไม่ร้อนเลย โอ้โหสบายอ่ะ สบายสบาย เย้ สบายมากเลยทุกคนเอ้ย slipper clutch ไม่มีนะทุกคนคลัตช์ยังแข็งอยู่ ถ้าได้คลัตช์นิ่มๆเข้ามาอีกนะโอ้มัน ดูดิ โอ้อารมณ์สี่สูบชัดๆเสียงหวานเจี๊ยบเลย อัตราเร่งดีมากนะ ต้นผมว่าก็โอเค กลางโอเคนะปลายผมว่าก็ดีใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันแรงม้าประมาณ114ตัว114ตัวนี่แรงนะ แต่ว่าขับธรรมดาปกติ naked ก็ประมาณ103 104ก็ <laughs> ตอนนี้แล้วอ่ะเพราะว่าลมมันปะทะตัวยิ่งขับเร็วๆอ่ะ ขับชิวๆนะ สบาย เริ่มอุ่นนิดหน่อยนะตรงเครื่องนะที่ผมวางเท้าอยู่ตอนเนี้ย อุ่นนิดนึง ไม่ได้ถึงกับแบบอุ้ยร้อนร้อนมากอะไรนี้ไม่ได้ขนาดนั้นนะ โอเค ไป ประมาณนี้นะทุกคนเทสคร่าวๆนะทุกคนวันนี้นะครับ ฝนเริ่มตกแล้วทุกคน ลงเม็ดมาแล้วลงเม็ดมาแล้ว แอบนิดนึงนะแอบเลี้ยวลำบากนิด มาตั้งครึ่งคันแล้วเนาะไปก่อนเลยครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคน เย้ โอเค เสียงมันเพราะมาก เนี่ย ไฟเป็น LED ป่ะวะ
ความรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ได้อารมณ์กว่าเยอะ
ได้อารมณ์กว่า
ใช่ เพราะมันเป็นสี่สูบไง
ใช่
ประมาณนี้ โอเค